เอาละครับกลับเข้าสู่ช่วงสุดท้ายนะครับใน The Super Rich รวยได้ด้วยตัวเองเรายังอยู่กับอาจารย์โจไพรัตน์นะครับผมอืม
ใช่ค่ะคุณผู้ชมเองนะคะ สงสัยอยากถามอยากจะทราบอะไรแล้วก็เชิญเลยค่ะ
ครับ
เอส เอ็ม เอส สี่สองสองหนึ่งสามศูนย์เก้า
อืม
ส่งมาได้ถามอาจารย์ได้ค่ะ
ครับ เอาละครับมาถึงคำถามแรกของเราในวันนี้เลยจากคุณกระต่ายเอกมัยไม่อยากส่งสินค้าไปในบางประเทศ
ครับ ครับ อ๋
อ๋อนี่ใช่ใช่
อาจารย์ต้องทำอย่างไร
อ
ใช่อย่างนี้
บ้างเออ
ครับการที่เราจะนำเสนอของใน eBay นะครับเราสามารถเลือกประเทศที่จะส่งได้
ครับ อ๋อเลือกได้
ครับสามารถเลือกได้
อืม
หรือว่าจะแบบว่าทุกประเทศไปเลยแบบ worldwide ไปเลยก็ได้นะครับเพราะฉะนั้นบางประเทศเนี่ยอย่างเช่นบางประเทศอย่างเช่นการที่ส่งไปรษณีย์แล้วมันช้าหรือว่าของหายบ่อยอาจจะไม่ส่งรัสเซีย
ก็ได้ด้วยเช่นเดียวกันอืม อืม อ๋อ อ๋อ
แอฟริกา
อ๋
อื
อ่าอย่าง
ม
อ
นี้ไม่ส่งได้นะครับหรือว่าประเทศหรือบางที่ที่เป็นเกาะนะครับไปช้าลูกค้าหงุดหงิด
ได้เราเลือกได้ อืม อืมอ๋อใช่ไง
อ่าทำให้เดี๋ยวเราเรตติ้งตกใช่ไหม
อ๋อใช่ต้อง
ค่ะ
อ่าเพราะฉะนั้นเนี่ยเกาะรียูเนียนเกาะเฟรนช์โพลินีเชียนเลยออสเตรเลียไปที่เจอประสบการณ์มาเป็นอย่างนั้น
รักษา อืม ครับ
นี่เขาบอกไม่อยากส่งต้นไม้ออสเตรเลียไม่อยากส่งยาหม่องไปเยอรมัน
ก็ ใช่แล้วนะครับก็คือออสเตรเลียเนี่ยเรื่องต้นไม้ซีเรียส
อืม
ขอ strict มากส้มส้มนี่ไม่ให้เข้าใช่ไหมคะ
เลย เขา strict ไม่ให้เพราะว่าเขากลัวพวกแมลงพวกอะไร
อ๋
ไปวางไข่พวก
ต่างๆใช่
อ
แมลงวันทอง
อย่างปลวก
อืม
อืม
อะไรอย่างเงี้ยเกิดสมมติติดไปปั๊บอาจจะกินเข้าไปครึ่งประเทศก็ได้
อืม อ๋อใช่
โหอย่างนั้นเลยนะคะ
ใช่ไหมครับ
อืมอืม
ใช่
เพราะฉะนั้นคุณกระต่ายค่ะ
ครับ
ต้องดูให้ดีเลือกได้
เลือกได้เลือกได้เลือกได้
เลือกได้ครับเลือกได้
ค่ะ
อ่ะต่อไปครับ
ครับ ครับ
คุณทาริกาแข่งขันค่ะโอ้นี่แข่งขันอยากทำธุรกิจนะคะจากจังหวัดเชียงใหม่
อ่ะ
ครับ
เขาบอกว่าให้อาจารย์แนะนำ keyword ยอดฮิตค่ะอย่างตอนนี้เนี่ยมวยไทยยังฮิตอยู่ไหมคะแล้วเว็บไซต์ Therapeutic ใช่ไหมคะ .com คืออะไรค่ะ
เทอราพี อ๋
therapy
ก็
อ
dot com
มีประโยชน์กับคนขาย eBay บ้างไหมอะไรคะ Therapeutic
เออ
ครับมีสองคำถามในในอัน
ใช่ค่ะเอา
อ่า
เดียวกัน
มวยไทยก่อนค่ะ
ครับก็คือ
อ้าว
keyword ยอดฮิตเนี่ยนะครับจริงๆแล้วคำว่าไทยและมวยไทยเนี่ยยังเป็น
อืม อืม
forever อยู่นะครับ
อ๋
ตลอดการตลอด
อ
อ่าถ้าเอาคนที่รายได้สูงสุดของ
ปี
eBay ในเมืองไทยเนี่ยนะครับมาเรียงกันเนี่ยนะครับสิบคนแรกนะแปดคนขายมวยไทยครับ
ครับ อืม อ๋อเหรอครับ
สิบคนแรกแปดคนขายมวยไทยครับรองลงมาก็พวกพลอยต่างๆอ่านะครับแล้วก็อีกส่วนหนึ่งตอนนี้ที่มาแรงเรียกว่าจะแซงทางโค้งมาเลยนะครับตอนนี้ก็คือพวกเครื่องรางของขลังภาษาอังกฤษเขาเรียก amulet keyword amulet
เออ อ๋อ อืม อืม อื
พอพักเครื่องนะคะ
อ่านะครับตอนนี้เนี่ยฝรั่งจริงๆแล้วบ้าพระเครื่องไม่แพ้คนไทยนะครับ
มอืม เออจริง
ทำไมอะคะอาจารย์
คือฝรั่งเขาเป็นเรื่องใหม่สำหรับเขาครับ
เขาไม่ค่อยมี
อ่า
อืมนะ
อย่างที่อาจารย์เคยบอกไปอะขนาดเสื้อยันนะเราเขียนไว้เลยบอกว่าป้องกันกระสุนได้ปั๊บนี่โอ้โหแข่งกันน่าดูเรามาบอกข้างหลังว่าอันนี้เป็นเป็นเป็นแค่ความเชื่อนะ
โอ้โหกระหน่ำ
ต้อง
อืม
อันนี้เป็นความ
บอกเขาด้วยนะคะ
ต้องบอกด้วย
เชื่อนะครับนะงั้นเดี๋ยวไปลองยิง
ไม่ใช่ไปไปลองเอาไปใส่ให้เพื่อนยิงอย่างเงี้ยนะคะหมดแม็กเลยแย่เลย
ฮ่าฮ่า
ก็ดีนะฮะโดนตั้งแต่นัดแรกแล้วครับ
ฮ่า
เข้าตั้งแต่นัดแรกแล้ว
นะครับ
เออ
แล้วอีกอันหนึ่งอ่า
ถ้าอย่างนั้น keyword ยังใช้ได้
keyword ก็อย่างที่บอกเมื่อกี้ก็พวกไทยมวยไทย amulet
อ่าครับ
ใช่ไหมครับหรือว่าพลอยไทยนะครับ
อืม
เรียกว่าพลอยทับทิมและพลอยไพลินเนี่ย
อืม
เมืองไทยดีที่สุดในโลกนะครับ
อืม
อืม
ก็อีกอันหนึ่งก็คือ Terapeak
ค่ะ
therapy
เมื่อกี้
therapy
dot com
Terapeak ที่พูดถึงเนี่ยนะครับผมบอกว่ามันเป็นสุดยอดเครื่องมือการค้นหา
อืมเป็น
ก็คือว่า
Search Engine เหรอคะ
อ่าเป็นเป็นการค้นหาแต่ทำงานบนโลกของ eBay เท่านั้น
อ๋อ
อ๋อ
คือเวลาจะ search อะไรมันจะ search ใน eBay เท่านั้น
อ่า
แล้วสามารถตั้งเงื่อนไขให้ได้ด้วย บอกว่าอ่าเราจะดู keyword นี้นะ
อืม
ว่าขายได้เดือนหนึ่งเท่าไหร่ของอ่าเดือนหนึ่งกี่กี่บาทหรือกี่ดอลลาร์ก็ได้นะครับ
อืม อืม
แล้วก็เราสามารถดูได้ด้วยว่าผู้ขายแต่ละคนเนี่ยถ้าเรารู้ username เขาเราก็ไปใส่เลยว่าคนนี้ขายได้เท่าไหร่นะครับแล้วที่สำคัญ
อ๋อ
Terapeak ยังช่วยในการวิเคราะห์ด้วย
อ่า
ค่ะ
success rate ต่างๆนะครับ
อ่า
อ๋อ
บอกด้วยนะครับ ผมเคยเจอสินค้าที่ Terapeak เคยแนะนำบอกว่า
อ่า
ของชิ้นนี้ตั้งแต่ลงมาเมื่อต้นปีนี้ยังคือไม่มีขายขายไม่ได้ก็คือขายได้ทุกชิ้นเลย
ยังทำไม่ อ๋อ
โอ้แสดงว่าอันนั้นน่ะมี
เออ
demand เยอะความต้องการเยอะ
มันสุดยอดจริง ๆมันสุดยอด
อืมอืม
อะไรคะอาจารย์
จริงๆ Terapeak อ๋อหมายถึงของใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
อ่า
โอ้โห เยอะฮะ
อ่
เยอะ
ไม่ว่าจะเป็นอะไรครับ
า
อ่าถ้าเกิด
มันทำให้เราวิเคราะห์
บางบางตัวที่ขายที่ขายแบบแทบทุกชิ้นเลยนะที่เจอตอนนี้ก็คือไม่ว่าจะเป็นพวกโทรศัพท์มือถือนะครับ หรือว่าพวก
อืม
silver นะครับ
พวกเครื่องเงินนะคะ
อืม
อ่า แต่ถ้าเป็นพลอยเนี่ย เก้าสิบหก เก้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์
อืม
ขายได้
ขายได้
อืม
ยิ่งพลอยไทยเนี่ยทั้งโลกต้องการ
อื
นะครับส่งไปเนี่ยขายได้ก้อนหนึ่งเลย
ม อืม
นะครับ เพราะฉะนั้น Terapeak เนี่ยมันเป็นสุดยอดการค้นหาแต่ราคาก็สุดยอดเหมือนกันนะครับ
อืม
อ่าต้องมีพี่เลี้ยงต้องให้อาจารย์ช่วยแนะนำ
เพราะว่ามันมันจะมาพอๆกันนะฮะ
นะ
ค่ะ
ก็คือเรียกว่าผ่อนรถได้เป็นคันเลยนะครับ แต่ละเดือนในการเช่า
อ๋อ
Terapeak เนี่ย
อื
โอ้โห
นะครับผ่อนรถได้เป็นคันเลยนะ
ม
<laughs> ครับผม ก็ชมรมเราก็ใช้อยู่
นะ
ครับ
โอ้ รวยจัง
โอ้ครับ
<laughs> ถามต่อเลยค่ะ
ขอบคุณครับ
อ่ะต่อไปครับคุณธีรพงศ์ครับผมถามว่าผมชอบสังเกตฝรั่งที่มาเดินตลาดจตุจักรว่าเขาซื้ออะไรแล้วเอามาลงขายใน eBay ผมมาถูกทางไหมครับอาจารย์อยากเป็นเศรษฐีเร็วๆอ่ะ
คือเที่ยวไปเดินตามดูฝรั่งเขานะคะ
อืม
ครับผมระวังฝรั่งตกใจนะครับนะ
เออ
ก็
<laughs> แล้วพี่จะเอาเวลาที่ไหนไปขายเนี่ย
จริง จริงๆไอเดียถูกต้องแต่วิธีการอาจจะเพี้ยนเพี้ยนไปเล็กน้อยนะฮะ
อ่า อ๋อ
นะคือไอเดียถูกต้องก็คือดูว่าเขาอยากจะซื้ออะไร
ซื้ออะไร
นะครับเนาะแต่ถ้าเกิดไปเดินตามดูเนี่ยถ้าเกิดแบบเจอฝรั่งเพี้ยนเพี้ยนก็เพี้ยนตามฝรั่งไปด้วยนะฮะ
อืมอืม
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยจริงๆไม่ใช่จตุจักรอย่างเดียวนะครับที่สำเพ็งตอนนี้ฝรั่งเดินเยอะนะครับเนาะ
อืม ก็มีอ่า
หรือว่าแถวสุขุมวิทนะครับแต่ตรงนี้เองเนี่ยจริงๆ
อ่า
eBay มีระบบการค้นหาที่ถูกต้องครับก็คือเป็นการค้นหาสินค้าที่ลูกค้าต้องการจะซื้อมันมีระบบระเบียบของมันอยู่
ด้วยอืม อ๋อ
ถาม eBay ก็ได้ไม่ต้องไปตามฝรั่ง
ไปเรียนไปเรียนเลย
เอาไม่ต้องตามฝรั่งเขาอยู่ที่บ้านก็ได้ครับเรียนรู้ได้
เอออาจารย์มีเทคนิคตั้งเยอะ
ไปสัมมนาเลยอย่างที่
ครับได้
นะคะ
บอกอ้าวสุดท้ายนะครับ
ครับ ครับผม
คุณมาริสาคุณมา
ครับ
ว่า
ริสานวลศรีธนบุรีนี่เองค่ะเขาบอกว่าอาจารย์คะถ้าต้องการซื้อสินค้ามันจะมีการเสียภาษีนำเข้าไหมเ
ครับ
อืม
รื่องภาษีมันซับซ้อนอาจารย์อธิบายหน่อยค่ะ
ไม่ซับซ้อนเลยครับ
อืม อืม
คือถ้าเกิดว่าต่ำกับสามสิบเหรียญต่ำกว่าสามสิบเหรียญเนี่ยนะครับของจะมาถึงหน้าบ้านไม่มีภาษีถือว่าเล็กน้อย
พันกว่าบาท
อ๋อ
นะครับแล้วเกินหนึ่งสามสิบเหรียญก็คือประมาณสักพันเนี่ยนะครับจะมีประมาณ สามสิบ
อืม
เปอร์เซ็นต์
โอ้โห
อืม
สามสิบเปอร์เซ็นต์เผื่อนิดนึง
ก็เยอะนะคะภาษีนำเข้าก็สามสิบเปอร์เซ็นต์
อ่าใช่แล้วก็พอเราสั่งปั๊บอีกไม่กี่วันจะมีจดหมายเป็นไปรษณียบัตรมาที่บ้านเรา
อืม ครับ
บอกว่าคุณได้สั่งของมาตอนนี้ตอนนี้มาถึงไปรษณีย์แถวบ้านเราแล้ว
อืม
นะครับให้เอาใบนี้พร้อมบัตรประชาชนไปแล้วตังค์ไปจ่ายสมมติว่าห้าร้อยพันหนึ่งก็ไปจ่ายเลยพอไปปั๊บเขาให้ของมาเลย
ไป ที่นั่นอืมอืม อืม
อืม
เรียบร้อย
ไม่อยาก
คำถามร่วมสนุกประจำสัปดาห์ ลุ้นรับหนังสือ รวยด้วย eBay ไม่ยากจำนวน ห้า รางวัล คำถามมีอยู่ว่า โปรแกรมวิเคราะห์ข้อมูลการตลาด eBay คืออะไร ระหว่าง ข้อ A เทราพีกหรือข้อ B ทีรามิสุ เลือกคำตอบที่คุณคิดว่าถูก พิมพ์ A หรือ B แล้วส่งมาที่ สี่ สอง สอง หนึ่ง สาม ศูนย์ เก้า ประกาศรายชื่อผู้โชคดีสัปดาห์หน้าท้ายรายการ The Super Rich รวยได้ด้วยตัวเอง
ก็นี่คือคำถามทั้งหมดที่ส่งเข้ามาในสัปดาห์นี้นะครับ ต้องขอขอบพระคุณอาจารย์โจมากๆเลยทีเดียวที่มาไขข้อสงสัยนะครับ
ครับ
จากคำตอบทั้งหมดเราทราบกันดีอยู่แล้วนะครับผมว่าโลกของการซื้อขายออนไลน์โดยเฉพาะใน eBay มันไม่ได้ยากอย่างที่คิดนะครับ คุณสามารถที่จะก้าวเข้าสู่การเป็นเศรษฐีนะครับในโลกของ eBay ได้ เพียงแค่คุณมองเห็นโอกาสแล้วก็ไขว่คว้าโอกาสนี้ไว้นะครับ
ใช่ค่ะ มีคนทำได้มาแล้วนะคะ เพียงแค่เขาเริ่มต้นนับหนึ่งกับตัวเอง แล้วก็ออกมานอกกรอบ
ครับ
แล้วก็มาลองสิ่งใหม่ๆนะคะ
อืม
ถ้าคิดอยากจะเป็นเศรษฐีฝันตื่นมาก็ขอให้เป็นเศรษฐีจริงๆ แต่ก็ต้องทำด้วย
ใช่ครับ วันนี้ต้องขอขอบพระคุณนะครับ
ค่ะ
ผมอาจารย์โจมากๆเลยทีเดียวนะครับขอบคุณนะครับ
ครับครับ
สวัสดีค่ะ
และหมดเวลาแล้วสำหรับ
ครับ
The Super Rich รวยได้ด้วยตัวเองของเราในสัปดาห์นี้นะครับ พบกันใหม่นะครับ วันนี้พวกเราทุกคนลาไปก่อน สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับ